www.spokedark.tv ภูมิใจนำเสนอ
สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมโมเมพาเพลินค่ะ อย่าเพิ่งตกใจไปค่ะ ว่าทำไมวันนี้พาเพลินถึงได้ชมพูขนาดนี้ ไม่เคยเห็นแล้วสิ วันนี้เราอยู่กับ ZA นะคะ ซึ่งพูดถึง ZA เราก็จะต้องนึกถึงผลิตภัณฑ์งานสีชมพูต่างๆ มากมายค่ะ แต่ไม่ได้หมายความว่าเมคอัพเขาจะเป็นแต่สีชมพูนะคะ แต่ว่าคือถ้านึกถึงเคาน์เตอร์ใน drugstore ที่เราเดินเข้าไปแล้วเห็นสีชมพูที่ค่อนข้างจะชัดเจนเนี่ยเราก็จะนึกถึง ZA นะคะ วันนี้เราก็เลยเอาผลิตภัณฑ์ของ ZA หลายอย่างมากค่ะมา create look นะคะ ที่จริงๆแล้วให้ความรู้สึกโมเมมีโจทย์ว่าเหมือนเราจะไปปาร์ตี้งานครบรอบ 20 ปีของ ZA นะคะ ซึ่ง ZA เนี่ยก็มีผลิตภัณฑ์ดีๆเยอะแยะมากมายอยู่ในเมืองไทยมาให้เราได้เล่นกันให้สาวๆ ได้แต่งหน้าสวยกันแบบ affordable มาสักพักใหญ่ๆแล้วเหมือนกัน แต่หลายคนอาจจะยังไม่รู้ว่ามันมีอะไรออกใหม่บ้าง หรือว่ามีผลิตภัณฑ์อะไรน่าสนใจบ้างนะคะ วันนี้เดี๋ยวเราไปเล่นกันดู แล้วก็ทำลุคนี้ให้ชมพูไปด้วยกัน ไปค่ะ ความรู้สึกดีจะเกิดขึ้นเมื่อคุณเห็นหน้าเปล่าแล้วรู้ว่าเรามีปัญหาเป็นเรื่องปกติไม่เป็นไร เดี๋ยวเราจะทำให้มันแบบหายไป อย่างแรกที่จะใช้นะคะ วันนี้จะใช้ตัวที่เป็นชื่อว่า anti dullness กับ anti redness CC cream นะคะ ก็คือมันเป็น base ที่ช่วย correct ในเรื่องของสีผิวที่ผิดเพี้ยน อย่าง anti dullness เขาจะมาในสีออกม่วงๆนิดหนึ่งเดี๋ยวบีบมาให้ดูก่อนเนอะเราจะใช้ทั้งสองในบริเวณที่ต่างกัน ความดีอีกอย่างคือนางเป็นกันแดดไปด้วยเลยในคราวเดียวกัน SPF 30 PA 3บวกส่วนคุณคนนี้ anti redness ก็คือเขียว ชื่อมันก็บอกอยู่แล้วว่า anti redness กับ anti dullness ถ้าเกิดใครมีอย่างโมเมเงี้ยมีรอยแดงจากการที่สิวกำลังหายไปนะคะ เราก็เอาตัวที่เป็น anti redness เนี่ยมาลงนิดนึงเพื่อปรับให้สีเนี่ยมันดู neutral หรือว่าเป็นค่ากลางมากขึ้น พอเราไปลงรองพื้นหรือลงคอนซีลเลอร์เราจะได้ไม่จำเป็นต้องใช้ผลิตภัณฑ์เหล่านั้นมากจนเกินไป ส่วน anti dullness นะคะ ก็คือถ้าเกิดใครรู้สึกว่าเออวันนี้หน้าไม่ bright เลย ดูแบบเหลืองๆ ดูแบบโทรมๆ ดูอะไรอย่างเงี้ย ก็ให้ใช้คุณคนนี้เข้าไป ซึ่ง way ของเขาเนี่ยมันไม่ใช่ทาแล้วมันจะเขียวเด้อ มันเป็นการที่มีเหมือนแบบเป็นเม็ด bead ที่เป็นสีอะค่ะ เป็น pigment สีที่เป็นสีเนื้อเนี่ยแอบอยู่ข้างใน แต่สังเกตว่าพอทามือแล้วมือเราแบบดู bright ขึ้นนิดนึงเนอะ และถ้าเกลี่ยดีๆ มันก็จะไม่ได้เห็นเป็นขอบอะไรนะคะ มันก็จะช่วยซ่อมเรื่องสีแต่ไม่ได้ทำให้มันหายไปเลย completely ส่วนคุณคนนี้ก็คือจะรู้สึกแบบสว่างและชมพูกว่าขึ้นมานิดนึง เราจะใช้คุณคนนี้เป็น base ก่อน ก่อนที่เราจะใช้รองพื้นนะคะคอนซีลเลอร์แล้วก็จะใช้แป้งที่เป็น two way แต่จะมีวิธีการในการใช้ ซึ่งเดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังว่ามันทำอะไรได้บ้างนั่นเอง ใช้ไม่ต้องเยอะนะคะ เพราะว่าอย่างที่เห็นว่าเมื่อกี้พอบีบมาสักประมาณแค่นี้ค่ะ แล้วพอเกลี่ยเกลี่ยเนี่ยมันก็ให้การ correct แล้วก็ปกปิดพอสมควรเหมือนกัน เดี๋ยวเราจะใช้ตัวที่เป็น anti redness ก่อน แต้มลงไปในที่ที่แบบ ลำใหญ่ไม่ชอบ don't like key ของช่วงนี้ที่แบบว่าอากาศมันค่อนข้างจะประหลาดประหลาดอะเนาะ ถ้ากลัวว่า makeup จะไม่ติดทนนานเท่าไหร่ ไม่มีความจำเป็นต้องโบกอะไรหนักหนา แล้วก็ใช้วิธีการ layer ผลิตภัณฑ์บางๆ ลงไปเฉพาะที่ แต่ถ้าใครใช้ตัวนี้เป็นกันแดดไปด้วย ต้องทาทั้งหน้านะ โอเค นิดหน่อยนะคะ มันจะไม่ได้หายไปเลย ทุกอย่างจะต้องมาอาศัยคอนซีลเลอร์เอาอยู่ดีแหละ แต่ว่าช่วยได้ สมมุติใครหน้าดี แบบไม่มีรอยแผลเป็น ไม่มีอะไรต่างๆนะคะ ผิวยังแบบใสๆ เป็นน้องเด็กวัยรุ่นที่พี่อิจฉา อิจฉามากจริงๆนั้น ก็แนะนำให้แบบวันที่ไม่อยากแต่งหน้าค่ะ ก็คือทาด้วย BB CC อะไรแบบเนี้ยง่ายๆ เพื่อ correct ให้สีมันดูสม่ำเสมอมากยิ่งขึ้น แล้วก็ไปใช้ชีวิตต่อได้ แต่เนื่องจาก Jace นั้นมีปัญหามากมาย Jace ก็ต้องใช้มากกว่านั้น อันนี้ใช้ anti dullness นะคะ กับบริเวณอื่นที่รู้สึกอยากให้มัน bright ขึ้น ไม่ได้รู้สึกหนักหรืออะไรนะ สบายดีเหมือนทากันแดด จริงๆ แล้วรองพื้นของ ZA นะคะ มีหลายรุ่นมากเลยเดี๋ยวหยิบให้ดูนิดนึงเนอะแต่ว่าวันนี้ที่เราจะเลือกใช้เนี่ย จะอยู่ในกลุ่มที่เป็นงานแบบว่า white นิดนึง True White นะคะ เราจะใช้รองพื้นที่เป็น True White Liquid Foundation แล้วก็เดี๋ยวจะใช้ True White Plus Two Way Foundation ด้วย แต่วิธีการใช้ Foundation กับ Foundation เคยบอกหลายรอบแล้วเนอะว่าจริงๆ แล้วถ้าเกิดสาวไทยส่วนใหญ่เนี่ยชอบความเป็นแป้ง แล้วอยากคุมมันไม่ต้องการความวุ่นวาย fussy อะไรเนี่ย ก็สามารถที่จะใช้ two way foundation powder แบบนี้คนเดียวได้จบหลังจากใช้ base แต่แค่แนะนำว่าทั้ง ZA เองแล้วก็โมเมเองแนะนำว่าให้เอาพี่คนนี้ไปจุ่มน้ำนะคะ แล้วก็มาใช้ในการแบบทำให้ coverage มันดีขึ้น แต่ถ้าเราเป็นคนอย่างโมเมเป็นคนที่ชินกับการใช้รองพื้นแบบ liquid เราก็จะใช้ liquid foundation แล้วก็เซตด้วยคุณคนนี้โดยใช้แปรงแทนเพื่อที่จะทำให้หน้าเนี่ยมันไม่รู้สึกหนาแล้วก็ไม่รู้สึกหนัก แต่ความที่เราชอบคือมันให้ brightening effect ได้ค่อนข้างดีนะคะ ก็คือแบบทำให้เห็นว่าหน้าสว่างกระจ่างใสขึ้น ส่วนอีกอันนึงถ้าเกิดใครเป็นสายที่แบบว่าชอบงานแบบ liquid foundation ที่แบบ liquidy นิดนึงอะน้ำๆหน่อยอะไรเงี้ยนะคะ เขาก็จะมีตัว Perfect Fit Liquid Foundation ตัวนี้ แต่ว่าวันนี้ I like this one สีที่จะใช้เขาคือ OC 20คือมันก็ยัง liquidy อยู่นะ มันก็สังเกตอะวิธีการ test นะคะ ว่ารองพื้นเราเป็นยังไงก็คือแค่แบบพลิกดูก็จะเห็นว่าน้ำหนักของมันเนี่ย มันยังเหลวๆอยู่เนาะ มันก็จะเกลี่ยง่ายแล้วมันก็จะไม่ได้รู้สึกว่ามีความหนาหนักอะไรทั้งสิ้น แต่เราชอบ brightening effect ของเขาก็เลยเลือกคุณคนนี้แทน แล้วด้วยความที่มันค่อนข้างจะเหลว มันให้เวลาในการเกลี่ยค่อนข้างจะสูง เพราะฉะนั้นเราสามารถที่จะ dot แล้วเกลี่ยได้ ตัวนี้จริงๆจะเกลี่ยด้วยแปรงก็ได้ ใช้นิ้วมือก็ได้ แต่ว่าด้วยความเคยชินเนาะ ถ้ามัน bright กว่าหน้านิดนึงก็อย่าลืมกรุณาอย่าลืมลากเขาลงมาด้วย ไม่เช่นนั้นจะเทาหลีและลอย คอนซีลเลอร์นะคะจะใช้ Perfect Fit Concealer นะคะ สีที่เอามาคือเวอร์ 2 นะคะ จริงๆแล้วมันดูเป็น multi purpose concealer ก็คือสามารถใช้ทำได้หลายอย่างนะคะ เพราะว่า pigment มันค่อนข้างจะชัดเจน แต่ว่าไม่หนึบแล้วก็คือถ้าบางทีอ่ะมันเป็นครีมมากจนเกินไปแล้วมันมาลงใต้ตาเนี่ย ถ้าเกิดใครเป็นคนที่เริ่มมีอายุแล้วอย่างดันนะคะ มันอาจจะตกร่องได้ แต่ว่าอันนี้เนี่ยดูแบบดูง่ายดีอ่ะ ดูไม่ได้จะแบบจับตัวเป็นก้อนอะไรใดๆทั้งสิ้นนะคะ เราใช้ไม่ต้องเยอะนะคะ แล้วก็จะใช้กับทุกที่เลย ไม่ว่าจะเป็นใต้ตาแล้วก็บริเวณอื่นๆที่เราไม่พอใจ เราชอบตัวรองพื้นตัวนี้นะ เพราะว่ามันเหมือนแบบมันให้ความรู้สึกเหมือนไม่ได้ทารองพื้นดีอะคือมันรู้สึกสบายผิวมากๆ แล้วก็ทำงานด้วยง่ายมาก คือเกลี่ยง่าย เจอรองพื้นบางตัวที่มันแบบ <sighs> เหมือนต้องแบบใช้เวลาในการเกลี่ยจะเหนื่อย ไม่แน่นวันนี้ก็ไม่รู้จะแน่นวันไหนแล้วอะ เราจะแอบแบบเหลือบนนิ้วเท่าไหร่นะคะ ก็จะมาอาศัยเอาเป็น Eye Makeup Base ไปด้วยเลยนะคะ เมื่อกี้บอกแล้วเนอะ True White Plus Two-Way Foundation SPF 20 PA 2 บวกโมไปใช้สี 20 กับบริเวณบางที่ที่เราต้องการการปกปิดเป็นพิเศษ เช่นตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ แต่ก็ใช้วิธีการกดเอาเนอะ อย่าไปถูเขาเพราะว่าไม่อย่างนั้นเขาจะเคลื่อนที่หนีเรา ที่เหลือจะใช้แปรง อายแชโดว์ที่เราจะใช้นะคะ ก็เลยจะเป็น Killer Big Eyes CRD 47 คนคนนี้ แต่ว่าเราจะเอาปัดแก้มที่เดี๋ยวเราจะใช้ด้วยนะคะ นั่นก็คือ Pink Petal 03 แล้วก็ Highlight เนอะ จริงๆแล้วมันก็เป็นมาในกลุ่มของ Cheeks Groovy เนี่ยแหละ เขาชื่อ June Bright จริงๆแล้วปัดแก้ม Eyeshadow อะไรที่เป็นแป้งเหมือนกัน Adapt Apply ทำได้มากกว่า1อย่างนะคะ เราจะเริ่มจากคุณคนนี้ก่อนทั่วๆเลย1อัน อันนี้เขามีเหมือนแบบ brightening effect นิดนึงเนอะ เวลาใช้มันจะเป็นเหมือนแบบ เขาพูดว่ามันเป็นจังหวะเหมือนคอนซีลเลอร์แบบฝุ่นอะไรอย่างเงี้ย แต่เรามองว่ามันเป็นสี matte ความดีคือมันเป็นสี matte ส่วนตัวแล้วเราไม่ชอบสีที่มันสีเนื้อแบบเนี้ยที่มัน shimmer จนเกินไป เพราะว่าสาวไทยส่วนใหญ่มีหนังตาเยอะ ถ้าใช้สีที่มัน shimmer มากๆ มันทำให้ตาดูบวมได้นะคะ เพราะฉะนั้น stick กับสี matte ไว้ก็ดี แล้วก็จะได้เป็นตัวที่เซตไอ้เจ้าคอนซีลเลอร์เมื่อกี้นี้ให้มันเรียบร้อย แล้วเวลาเกลี่ยสีอื่นๆที่เข้มขึ้นเนี่ยมันจะได้ง่าย เผื่อๆก็ลงมาบริเวณนี้ด้วยเพื่อเซตคอนซีลเลอร์ข้างล่างไป เราจะใช้อันนี้ก่อน Pink Petal อันนี้นะคะ ที่เป็นปัดแก้มในการจัดสรรกระบอกตาขึ้นมาเบาๆ เพราะว่ามันเป็นเหมือนแบบสี transition ที่เราอยากใช้แล้วมันด้วยความที่มันเป็นปัดแก้มมันจะไม่เข้มจนเกินไป บางทีสีชมพูเป็นสีที่ต้องค่อยๆเพิ่มระดับความสนุกสนานเข้ามานะคะ ถ้าใครไม่ได้เป็นสายแบบแต่งตาชมพูเยอะๆ หรือแบบสีเยอะๆอะไรเงี้ยอาจจะตกใจนิดนึง ถ้าอยู่ดีๆโผล่มาแล้วเป็นแบบชมพูเข้มเลยอ่ะ มันจะดูแบบไม่มีที่มาที่ไปเลย อันนี้เราลงไปตรงกระบอกตาแล้วก็เหนือกระบอกตาขึ้นไปนิดนึง กลับมาที่ Killer Big Eyes นะคะ เดี๋ยวจะใช้สีนี้ สีชมพูเข้มๆมากๆอันนี้นะคะ จะใช้กับบริเวณนี้กับบริเวณหัวตาเพื่อให้มันเป็นเหมือนแบบ Halo Smoky Eye นิดนึง ใช้แปรงแบนเนอะ จะได้อัดสีลงไปในที่ที่ต้องการได้ดีกว่า วิธีแต่ง Halo เหมือนที่เราบอกก็คือเราจะใช้เราเหลือตรงกลางไว้อะค่ะ ให้เหมือนสีเข้มเนี่ยมันแบบล้อมรอบอยู่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ค่อยๆบิวไปทีละหน่อย เอาสีเข้มขึ้นไปอีก อันนี้จะเป็นแบบอมม่วงขึ้นมาอีกนิดนึงนะคะ นี่ใช้เฉพาะแบบตรงกลางที่เว้นไว้จะใช้สีนี้ฮะ ที่แบบวิ้งสุดๆ ใช้นิ้วมือเลย เพราะว่ามันจะ pick up งานวิบวับได้ดีกว่านะคะ อันนี้จะเป็นสีที่มีเหมือน glitter ผสมอยู่เป็นอันเดียวนะคะ นอกเหนือจากนั้น จริงๆ อันนี้ก็ใช่นะ แต่แบบมันเหมือนมันขึ้นมาน้อยกว่า มัน show up น้อยกว่าสีอ่อนนะคะ เราใช้สีอ่อนกับกลางโคนขนตาล่างนะคะ เดี๋ยวเราจะใช้คุณคนนี้บริเวณหางตา แล้วก็เดี๋ยวหัวตากลับมาใช้วิ้งวิ้งนี้นะคะ เพื่อความเปิด เนื่องจากว่าสีโทนแดงหรือว่าโทนออกชมพูอย่างที่บอกกันนะคะ หรือส้มหรืออะไรก็ตามที่ค่อนข้างมาในเฉดสไตล์อย่างเงี้ย มันจะทำให้เราดูแบบมีความเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันดึงเอาเส้นเลือดในตาออกมาให้เห็นชัดขึ้น มันก็เลยบางทีมันอาจจะทำให้แลดูแบบแวมไพร์ได้นิดหน่อย ถ้าเราไม่เอาพวกแบบสีสว่างมาเปิดในที่ที่ควรอะไรเงี้ย นางก็จะดูแบบจะดีเหรอ แต่ถ้าทำถูกจะดีนะ สนุกเราจะเพิ่มคุณคนนี้ฮะ เหมือนที่บอกเมื่อกี้นะคะ ปัดแก้มสี June Bright ที่เดี๋ยวเราจะใช้เป็นไฮไลท์กันเนี่ยแหละนะคะ มาไฮไลท์หัวตาไปด้วยเลย อายไลเนอร์นะคะ ก็จะใช้ตัวที่เป็น Liquid Eyeliner แบบนี้นะคะ เป็น liner ที่ดำสนิทและ matte ดีมากอะ liner มาแน่นมาก <laughs> ดำดีอะเดี๋ยวดัดแล้วจะปัดขนตาก่อน เราจะปัดหนาก่อน แล้วเราจะปัดยาวสู้ออกไปเป็น trick ปกติที่ถ้าเกิดสมมุติมีมาสคาร่าให้เลือกมากกว่า1ตัวนะคะมักจะมีคนถามเสมอว่าเราจะปัดอะไรก่อนดี จะยาวก่อนหรือจะหนาก่อน เพราะว่าบางทีมาสคาร่า1ตัวมันไม่ได้ตอบทุกโจทย์ที่เราต้องการ เราก็จะอาศัยความหนาก่อนนะคะ เดี๋ยวจะใช้ Killer Volume นะคะ แล้วก็จะปัดความยาวต่อไป ตัวนี้ชื่อว่า Killer Volume Long หน้าตาก็จะเห็นเลยว่าคุณคนนี้เน้นความอวบอ้วนเซ็กซี่ และคุณคนนี้มาในความยาวจริงแล้วมาสคาร่า ZA เป็นมาสคาร่าที่แบบเราชอบเห็นพี่ช่างในกองใช้กันเยอะเหมือนกันนะ เอาหนาก่อนนะ เอาเรื่องหนาก่อน ดีนะขนตาไม่ยวบลงมาเป็นอันว่ามันจะ อยู่อย่างนี้แล้วก็ไม่ได้เป็นมาสคาร่าที่หนักอะค่ะบางทีบางตัวมาสคาร่าที่เราลองแล้วเราจะเห็นเลยอะว่าเหมือนแบบพอทาไปปั๊บแป๊บนึงนะคะขนตาจะแบบ ค่อยๆไฮดรอลิกตัวเองลงมาเพราะนั้นจะเป็นมาสคาร่าที่เราพยายามจะหนีห่าง ได้หนามาละรอแป๊บแล้วไปต่อสังเกตว่าอันที่เป็นรองอ่ะจะมีแบบเหมือนแบบใยไฟเบอร์นิดนึงนะที่แปรง โอเคเขียนคิ้วกันวันนี้จะใช้ทั้ง2สีเลยนะคะนี่คือ Brow Liner เนอะสี 771 แล้วก็ 611 นะคะเราจะใช้สลับกันเพราะว่าเรารู้สึกว่าเวลาเราเขียนคิ้วแล้วมันมีมากกว่า1สีอ่ะมันช่วยให้เกิดมิติที่แลดูมีเหมือนมีขนคิ้วมากขึ้นอะไรอย่างนี้นิดนึงนะคะเราจะใช้น่าจะเข้มกว่าก่อนเนอะ เปลี่ยนสีแล้วนะ เดี๋ยวจะกลับมาใช้คุณคนนี้นะคะในการเหมือนแบบไฮไลท์รอบๆคิ้วนิดนึงเพื่อให้มันทำให้คิ้วแบบเด้งออกมาอีกหน่อยนึง เก็บละเอียดไปด้วยในคราวเดียวกัน ใช้ให้เป็นประโยชน์ค่ะหลังจากมาช่วยสร้างเบ้าตาไปแล้วนะคะเราก็จับเข้ามาปัดแก้มเลยนะคะสี Pink Petal นั่นเอง ไฮไลท์ดีกว่าเด้อ รู้สึกว่าไฮไลท์ดีอ่ะขอแบบ soft wash ที่บริเวณแบบอย่างนี้นิดนึงนะแต่อย่าฝนแล้วใส่เข้าไปตรงนี้นะตาบวมเลยนะโอเค ZA เขาน่ารักมากเขาส่งทุกอย่างมาให้เขาเอาเคาน์เตอร์มาให้ Paplearn หนึ่งอัน สรุปว่าที่ชอบที่สุดเป็น formula นี้ นี่ชื่อว่า Vibrant Moist Lipstick นะคะ ก็คือมันจะเป็นอันที่ตัวข้างล่างเป็นสีชมพูแบบนี้ แล้วก็ cap เป็นสีดำนะคะ เพราะว่าความดีคือสีมันแบบ1 2 3อ่ะ คือมันทาทีเดียวได้เลย มันไม่ต้องฝนต้องอะไรนางก็ได้สีที่แบบสาแก่ใจมา แล้วถ้าทิ้งไว้สักพักหนึ่งนางจะกลายเป็นเหมือน lip stain ด้วยนิดนึงค่ะ คือถ้าไม่ได้เอา makeup remover มาลบเนี่ย คือต่อให้กินของกินข้าวอะไรไปนิดๆหน่อยๆเนี่ยมันก็จะยังมี stain แอบอยู่ สีนี้คือ PK 403ไม่ต้องตกใจ ไม่ได้จะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่างนี้ เดี๋ยวก่อน อย่า พี่ไม่แนะนำให้ทำนะคะน้อง ถ้าใครชมอยู่ spend time นิดนึงแล้วแตะนิ้วแล้วทำให้มันเป็น tint ถ้าน้องจะมา pair กับตานี้ อย่าหนึ่งสอง ซ้ำไม่งั้นน้องแทนที่น้องจะ pair น้องจะ pair รอดเคปะไม่ way นั้น แต่ถ้าสีตาไม่ได้เป็นสีนี้ สมมุติว่าแบบแต่งตา neutral ธรรมดา สีออกน้ำตาลน้ำตาลสีอะไรอย่างเงี้ย สีปากแค่นี้ช่วยให้แบบ summer มีความฝดใสขึ้นมาอย่างสูงมาก เพื่อไม่ให้มันตกอกตกใจเกินไป เราจะเอาสีนูดขึ้นมาเล่นค่ะ คืออยากจะแนะนำว่ามันมี2 finish ที่โมเมเลือกมานะคะ ถ้าเกิดใครเป็นสายอยากได้ความรู้สึกแบบเป็นอย่างเงี้ย คือ texture นี้แล้วก็มี stain นิดๆนะคะ แล้วก็อยู่ต่อไปก็จะค่อนข้าง matte นิดนึงเนี่ย ก็ให้ไปจับคู่กับ BE 222ที่จะเป็นแบบผู้หญิงสายนูดรับรองต้อง happy เป็นอย่างนี้ แล้วก็ถ้าเกิดใครชอบ way ที่มันรู้สึกแบบเหมือนแบบ gloss ขึ้นมาอีกนิดนึง เราก็แนะนำให้ใช้รุ่นที่เป็นรุ่นนี้ที่ชื่อว่า Vibrant Moist Lip Lacquer BE 24ก็จะเป็น way เดียวๆกัน แต่ว่าอันนี้มันจะดูแบบเว็บวิบวับวิบวาวมากขึ้น แต่เราชอบอันนี้แล้ว เราชอบ finish นี้แล้ว เพราะเรารู้สึกว่ามันเยอะแล้ว เราไม่อยากให้มันวาว เราก็เลยจะใช้วิธีการเดิมนะคะ ก็เมื่อกี้นะคะ จริงๆแล้วถ้าเกิดตัดแบบความคริสตัลที่โมเม add เข้าไปนะคะ มันก็สามารถที่จะเป็นลุค everyday look ก็ได้นะคะ ที่สาวๆแต่งตามได้จริง หรือว่าถ้าเกิดอันนี้เรา add ให้มันรู้สึกสนุกขึ้น เพราะว่าเพื่อเป็นการเฉลิมฉลองครบรอบ 20 ปีของ ZA นะคะ ให้มันดูแบบ เฮ้ย bright ขึ้นอีกนิดหนึ่งนะคะ สรุปรวมแล้วง่ายๆ ผลิตภัณฑ์ที่ตั้งแต่เล่นมาทั้งหมดอย่างที่บอกเขาส่งเคาน์เตอร์มาให้ที่บ้าน 1 อันนะคะ ก็เล่นไปแล้วชอบรองพื้นนะคะ เพราะว่าความที่มันรู้สึกว่ามันเป็นผิวดี อาจจะสว่าง bright ขึ้นมาอีกนิดนึง แต่ว่ามันเกลี่ยง่าย แล้วก็มันไม่รู้สึกหนัก ไม่รู้สึกว่าเป็นรองพื้นนะคะ happy ดีนะคะ คุณคนนี้ ส่วนKiller Big Eyes เนี่ยมันมีหลายเฉดมากเลย วันนี้เลือกเฉดที่มันแอบจะเป็นสีของ ZA ออกมาเล่นนิดนึง แต่ว่าสีที่เป็นโทน neutral หรือว่าสี smoky ต่างๆ ที่ใช้ได้จริงๆ ในทุกๆวันสำหรับคนที่อาจจะกลัวสีโทนแบบชมพูโทนแดงอะไรเงี้ยก็มีอยู่นะคะ ก็เนื้อดีแล้วก็เกลี่ยง่ายให้pigment ที่ค่อนข้างชัดเจนเหมือนที่เห็นกันอยู่วันนี้แหละ แล้วก็อีก 2 อย่างก็คือมาสคาร่าเราชอบตัวนี้นะคะ ตัวที่เป็นKiller Volume Long เพราะว่าพอปัดปุ๊บอะจบเลยให้เห็นว่าเราไม่มีความจำเป็นต้องติดขนตาอีกแล้วสำหรับคนที่พอจะมีขนตาอยู่บ้าง มันสามารถที่จะ extend ขนตาออกมาได้ค่อนข้างดี แล้วก็ทำให้ความงอนมันไม่ได้แบบตกลงมา แสดงว่ามาสคาร่าไม่ได้หนักนะคะ เป็นมาสคาร่าที่ทำให้ขนตาอยู่ได้ดี แล้วก็สุดท้ายลิปสติกรุ่นที่เรา happy อันนี้เป็นสีที่เมื่อกี้อยู่ข้างในนะคะ อันนี้คือVibrant Moist Lipstick เพราะว่าให้สีที่ชัดเจนมากๆ แล้วก็มีหลายเฉดสีอยู่ ใครที่เป็นสายนูดก็สีเมื่อกี้ที่ทาไป โอเค นี่ก็คือข้าวของทั้งหมดของ ZA นะคะ ที่เอามาเล่นกันเพื่อเป็นการฉลองครบรอบ 20 ปีของ ZA นะคะ ก็ Happy Anniversary นะคะ จริงๆแล้ว ZA เนี่ยเป็นผลิตภัณฑ์ที่อยู่ในบ้านเรามานาน แล้วก็มีข้าวของหลายอย่างให้เลือกมีการ develop ผลิตภัณฑ์เปลี่ยนไปตั้งแต่เราเห็น ZA ช่วงแรกๆที่เข้ามาเมืองไทยใหม่ๆ จนปัจจุบันนี้ แนะนำว่าถ้าเกิดเคยลองแล้วอาจจะมีบางอย่าง เอ๊ะ maybe discontinue ไป หรือว่ามีการปรับเปลี่ยนหน้าตารูปแบบ อย่าเพิ่งถอยออกมาแล้วว่ามันไม่มีแล้ว ลองกลับไปเล่นดูก่อน มีอะไรน่าสนใจหลายอย่างอยู่เหมือนกัน วันนี้ก็ต้องขอบคุณ ZA ด้วยนะคะ ที่มาเล่นกับ Paplearn นะคะ แล้วก็ไปปรับดูไปลองเล่นดูเอาวิธีนี้ไปทำลุคที่มันสนุกสนานสดใสกันได้ วันนี้ดูชมพูมากเลยไปดีกว่า ฉันดูหวานผิดความเป็นตัวเองไหมอะ